ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำ ดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดี อยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เป้าหมายของเราขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ มีสองสิ่ง สิ่งแรก คือเราจะแสวงหาพระเจ้าตลอดชีวิต จิตใจของเรา จะสอดแสวงหาพระองค์ ไม่หยุดหย่อน ทั้งกลางคืน และกลางวัน และสิ่งหนึ่งที่เราจะทำ คือเราจะดำเนินชีวิตในโลกนี้ เพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เราปรารถนาให้พระองค์พอพระทัย ในการดำเนินชีวิตของเรา แต่แม้เราจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเช่นนี้ เราก็ทูลขอกำลังจากพระเจ้า และขอพระองค์ทรงช่วยให้ความปรารถนาของเรานั้น เกิดขึ้นจริง เราสามารถทำเช่นนั้น ตามที่จิตใจของเราได้ปรารถนา ขอพระองค์ทรงเมตตาประทานกำลัง ให้แก่หัวใจของเรา ให้แก่วิญญาณของเรา ที่เราจะแสวงหาพระเจ้า ทุกวัน เราตื่นขึ้นมา พระองค์จะเป็นเป้าหมายแรกในชีวิตของเรา เรานอน ก่อนที่เราจะนอนลง เอนกายลง เรามีเป้าหมายว่า รุ่งเช้าเราจะตื่นมาเพื่อพบกับพระองค์ เรามีเป้าหมายว่า รุ่งอรุณ เราจะได้ นมัสการพระองค์ และในขณะที่เราดำเนินชีวิต ในตลอดวันนั้น เรามีเป้าหมาย ที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ไม่ว่าเราจะทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม เรามีเป้าหมาย ที่จะทำสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้พระเจ้าทรงพอใจ ให้พระองค์ยิ้ม ให้พระองค์ชื่นชมยินดีผ่านชีวิตของเรา มันจะเป็นอย่างนี้ ทุกวันเรื่อยไป แต่ข้าพระองค์ขอพระองค์ประทานกำลังให้แก่เรา ขอพระองค์ประทานกำลังให้แก่เรา เพื่อเรา จะไม่หันเหไป ไม่หลงไปตามเล่ห์กลอุบายอันชาญฉลาด ที่มาจากผีร้ายวิญญาณชั่ว ที่มาจากระบบของโลกนี้ เราจะไม่ถูกดึงไปอยู่ในกระแสของโลกนี้ จิตใจของเรา จะไม่ยอม ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดทำร้ายหัวใจของเรา หรือพรากความชื่นชมยินดีไปจากเรา แม้คนทำร้ายเรา ทำไม่ดีต่อเรา แต่เราจะยังคงรักษาหัวใจของเรา เหมือนที่พระเจ้าทรงเป็น แม้มนุษย์จะทำบาป แต่พระเจ้าไม่เคยทำบาป แม้มนุษย์ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่พระเจ้ายังทรงดำเนิน ในมรรคาของพระองค์ ในความบริสุทธิ์ ในความชอบธรรมของพระองค์ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรามีชัยชนะ เหนือโลกนี้ เหนือสถานการณ์ในโลกนี้คือสันติสุข ของพระองค์ ขอพระองค์ประทานสันติสุขเข้ามาในหัวใจของเราทุกคน เรามีสันติสุขที่จะให้อภัย เรามีสันติสุข ที่จะแบ่งปัน ให้แก่คนอื่น เรามีสันติสุข ที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า เรามีสันติสุขที่จะเป็นผู้ชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้า และเรามีสันติสุข ที่เป้าหมายของเรา จะมุ่งแสวงหาพระเจ้า และอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ขอพระองค์เทพระคุณของพระองค์ให้แก่เรา พระคุณของพระเจ้า บริบูรณ์ในทุกอย่าง พระคุณของพระเจ้า ไม่เพียงแค่ให้เรามีชัยชนะ เหนือความบาป แต่พระคุณของพระเจ้ายังช่วยให้เรา มีชีวิต เป็นเหมือนเป้าหมายที่พระองค์ทรงมีในชีวิตของเรา คือชีวิตที่สูงขึ้นในทุกๆทาง ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราต้องการพระคุณของพระเจ้า เราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของเราเอง เราต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอประทานพระคุณให้แก่ทุกคน ที่ถ่อมใจและแสวงหาพระองค์ พระคุณของพระเจ้า รวมไปถึงการเลี้ยงดูของพระองค์ พระคุณของพระเจ้า ช่วยให้เรา เป็นคริสเตียน ที่เป็นคริสเตียนแท้ ที่เป็นดังที่พระเยซูทรงดำเนินในโลกนี้ ขอพระองค์เปลี่ยนหัวใจของเราใหม่ ให้หัวใจของเรานั้น เป็นหัวใจที่ถูกต้อง ขอเช้าวันนี้ ที่พระองค์จะชำระล้างความคิดของเรา ความคิดที่ไม่ถูกต้อง ค่านิยมความคิดปรัชญาความคิดที่ไม่ถูกต้อง ในนามพระเยซู ขอพระองค์ชำระเราด้วยเถิด ขอพระองค์ชำระเราด้วยเถิด ขอทรงให้ ชีวิตของเราทุกคน จะมีเป้าหมาย ที่ชัดเจน ไม่ใช่เป้าหมายเพื่อสร้างอาณาจักรในโลกนี้เพราะโลกนี้ เป็นเพียงแค่สถานชั่วคราว แต่ขอให้เป้าหมายในชีวิตของเรา คือการ มุ่งไปที่ ชีวิตนิรันดร์กาล วันที่เราจะยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อพระองค์จะประทานรางวัลให้แก่เรา พระองค์จะประทานคำหนุนใจให้แก่เรา เพราะเราได้ตัดสินใจ ตั้งแต่วินาทีนี้ว่า เราจะดำเนินชีวิต ที่ติดตามพระเจ้า เป็นผู้ชอบธรรม ด้วยความเชื่อ และด้วยการดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ข้าพระองค์เชื่อว่าเงินทองพระองค์ประทานให้แก่เราได้ เราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อแสวงหาสิ่งเหล่านี้ ต่อจากนี้เราจะไม่ได้มีเป้าหมาย เพียงแค่เข้ามาหาพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าปลดหนี้ปลดสิน แต่เป้าหมายของเราจะสูงกว่านั้น คือการมีเป้าหมาย ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ และข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรา ภาระในชีวิตของเรา พระเจ้าจะปลดปล่อย เมื่อพระเจ้าทรงพอพระทัยผู้ใด พระองค์ไม่เพียงแค่พอพระทัย แต่พระองค์จะประทาน สิ่งดีมากมายให้แก่เขา และข้าพระองค์ขอให้มันเกิดขึ้น แก่ชีวิตของพี่น้องทุกคนที่แสวงหาพระเจ้า ชีวิตของเขาเมื่อเขามุ่งไปหาพระเจ้า เขาไม่ต้องกังวลกระวาย กระวนกระวายสิ่งใดอีกต่อไป เขาไม่ต้องกลัวกับอนาคต เขาไม่ต้องกลัวกับโรคภัยไข้เจ็บ เพราะพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของเขาในทุกเรื่อง ขอพระองค์ยกคนของพระองค์ขึ้นเถิด ขอพระองค์อวยพรลูกๆของพระองค์ โดยเฉพาะคนที่มีหัวใจ ที่ถูกต้อง อยากมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า เอาใจพระเจ้า เขาไม่ได้มีใจ มุ่งหมาย ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ แต่พระเจ้าก็จะส่งให้เขาอยู่ดี เพราะเขามีหัวใจที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าทรงเมตตา บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน